อืมผลไม้อร่อย
ข้าวเช้าค่ะ
มันแห้ง
เอ้ย
หน่อไม้แห้งอร่อย
นี่นะคะ มีผัดหน่อไม้ แล้วก็มีแกงปลาดุก กับพริกแกงปลาดุกนะคะ แล้วก็มีต้มจืด มีปลาทอดอยู่ในถุงไม่ได้แกะ
หน่อไม้เปรี้ยวพอเข้ากับปลาทอดเลยอะ
เป็นอ่า ผัดกะเพรามั้ง
อร่อยนะเขาผัดแห้งนะ
อืม
เขาทำกับข้าวนึกเมนูดีตลอด
มี นี่นะคะปลา เดี๋ยวให้คุณแม่แกะ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ ข้าวเช้านะคะ มาทานด้วยกันนะคะ
ซื้อให้แม่การด้วยถุงหนึ่งหมดเนี่ยสองร้อย
อืม หมดนี่สองร้อยแม่บอก
ไม่ต้องจืดอีกถุงหนึ่งถือว่าไม่แพง ข้าวอีกถุง
อืม ร้านอยู่
เขานึกเมนูให้เราว่าเออเราได้เปลี่ยนทุกวันไงว่าแล้วมันเขาถึงขายได้
ร้านอยู่หน้าคอนโด
มันจะมีหมูหวานด้วยแต่ไม่ไหววันนี้
หวานไม่ไหวอ่ะ
หวานตัดขา
<laughs>
หมูหวานเขาก็แห้งๆไม่มัน ไม่เยิ้มอ่ะ
อาหารบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ แม่เขาจะเป็นคนชอบกินอาหารบ้านๆ
ตื่นเช้ามาได้กินเลยคนแถวเนี้ย
อืมไปเลี้ยงส่งพี่เขาเมื่อคืน
ตีสามนอน
ตีสามตีสี่ไม่กลับบ้านกลับช่องละ
บ้าแล้วเหนื่อยจังเลยไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยมาก เหนื่อยแบบว่า ลากกันกลับ <laughs>
ลูกสาวแม่อีกคนนึง
ลูกสาวแม่อีกคนนึง
กลับเยอรมันแล้วรอบนะ
ก็เลยแบบ ไปเลี้ยงส่งกันนะคะ พี่สาว น่ารัก
ซื้อน้ำเต้าหู้มาให้เมื่อกี้มันโทรมายัง
ที่ไหน
เอามาวางไว้ให้เคาน์เตอร์
อืม
มันโทรไปจิกอีก
ไม่น่าจะตื่นหรอก เพราะว่า
เสร็จแล้ว ตัดต่อภาพอยู่
อืม
ตัดต่อภาพกับไอ้ต้อง
พี่ต้องอยู่อ่ะ
ส่งรูปกันทางไลน์ไง
อ๋อ เพราะว่า โดนเหล้าไป
ขอชิมกระดูกหมูเจ๊เขาดิ
อืมชิมเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะพี่
อืมอร่อย
ๆขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดีแสงมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ
ต้องยอมรับว่าอร่อย
ต้มจืดมะระค่ะ ใส่กระดูก
อาหารตามสั่งเขาไม่ติดเค็ม เออเอะกับข้าวอ่ะแต่อาหารตามสั่งเขาติดเค็ม
อืม อืม นี่นะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะกับข้าวก็มีประมาณนี้นะคะ ขอปิดไปก่อนนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ